ไงฉันเฟรย่าฉันไม่มีวัยเด็กปกติพ่อฉันเสียไปตอนฉันเด็กมากๆไม่นานแม่ก็เจอปัญหาท่านตกงานเริ่มพาคนเสียงดังๆเข้ามาบ้านหรือหายไปเป็นอาทิตย์กับผู้ชายแปลกๆเวลาแบบนั้นฉันอยู่คนเดียวฉันนั่งในอพาร์ตเมนต์หนาวๆและรอให้แม่กลับมาบ้านแต่แทนที่จะเป็นแม่คนจากกรมสังคมสงเคราะห์มาแทนพวกเขาพาฉันไปที่บ้านเด็กกำพร้าแออัดครูมองพวกเด็กๆในบ้านเหมือนกับเป็นของเหลือจากมื้อเที่ยงและบางครั้งฉันก็โดนส่งไปบ้านอุปถัมภ์คนจะพาฉันไปอยู่เพื่อประโยชน์ทางสวัสดิการและแรงงานฟรีฉันเลยรู้ว่าผู้ใหญ่เชื่อถือไม่ได้ผ่านไปหลายอาทิตย์แม่ก็จะกลับมาและพาฉันกลับบ้านขอโทษนะเฟรย่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วฉันยกโทษให้ไม่ใช่เพราะว่าฉันซื่อบื้อแต่เพราะว่าฉันยังยึดติดกับภาพครอบครัวแสนสุขอยู่แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าติดตามช่องนี้นะคะถ้าคุณอยากให้เด็กทุกคนมีความสุขพอฉันโตขึ้นแม่ก็มามาหายหายวันหนึ่งท่านกลับมาจากการผจญภัยทั้งสัปดาห์ตามเคยเฟรย่าแม่คิดว่าแม่คงจะท้องน่ะหาใครเป็นพ่อคะแม่จำไม่ได้เราเจอกันที่คอนเสิร์ตแม่คิดว่าเขาชื่อแดนหรือว่าไม้นะหรือช่างมันเถอะเยี่ยมไปเลยลูกของนายช่างมันช่างฟังดูเป็นชื่อหนังที่แย่มากๆแต่ฉันก็กอดแม่แล้วบอกว่าเราจะสู้ด้วยกัน9 เดือนต่อมาท่านก็คลอดลูกแฝดโรซี่กับแอชตั้งแต่วันแรกหน้าที่ดูแลทั้งคู่ก็อยู่ที่ฉันที่เป็นวัยรุ่นอายุ16ระหว่างที่แม่ฉันนอนบนโซฟาฉันก็ป้อนนมผงให้น้องๆเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ร้องเพลงกล่อมนอนฉันต้องออกจากโรงเรียนเลยจากนั้นเราก็ได้ข่าวว่าตึกบ้านเราจะโดนทุบทิ้งเราได้มาแค่วันที่ตึกจะโดนทุบสถานการณ์นี้แย่ยิ่งกว่ากลิ่นผ้าอ้อมของแฝดอีกนั่นเพราะว่าเราไม่มีเงินและไม่มีญาติเว้นแต่ป้าเกรซเธอเป็นพี่ของแม่แต่ทั้งคู่เกลียดกันแต่ว่าเราก็ไม่มีทางเลือกไม่นานเราก็ยืนอยู่หน้าบ้านหลังงามของป้าเกรซมันส่งกลิ่นความสะอาดและอวดดีน้องของแม่เป็นผู้หญิงที่มีสายตาเย็นชาและได้ชื่อว่าเป็นครูสอนคณิตสุดเฮี้ยบอแมนดาชาตินี้ไม่ได้อยากเจออีกแท้ๆป้าฉันไม่อยากให้เราเข้าไปด้วยซ้ำแต่แม่ก็คุกเข่าร้องไห้โฮและขอเธอว่าอย่าทิ้งเราไว้ข้างนอกเลย ฉันสาบานเลยว่าไม่นานหรอกฉันได้งานเมื่อไหร่จะไปนะป้าฉันมองเราอย่างรังเกียจแต่ก็ตกลงช่วยไม่ใช่เพราะว่าสงสารแต่เพื่อหยามหน้าแม่ฉันเราย้ายไปอยู่กับน้าเกรซแม่ออกไปพยายามหางานทำทุกเช้าระหว่างนั้นฉันก็ดูแลสองแฝดและช่วยป้าทำงานรอบบ้านแต่เธอก็ล้อแล้วก็เหยียดหยามฉันไม่แย่สำหรับลูกสาวยายขี้แพ้นะวันหนึ่งเธอพาฉันไปช้อปปิ้งซึ่งกลายเป็นว่าเธอแค่อยากให้ฉันถือของให้เร็วๆสิเฟรย่าเพื่อนบ้านของป้าเกรซเห็นเราพวกเธอมองฉันเหมือนเป็นถุงขยะที่มีขาเดินเธอเป็นพวกเด็กข้างถนนเหรอเปล่านี่ลูกของพี่สาวห่วยแตกของฉันเองน่ารักจริงๆพอถึงบ้านฉันก็ถามว่าวัยรุ่นที่พูดถึงเป็นใคร ย่านนี้มีแก๊งวัยรุ่น พวกนั้นขโมยของส่งเสียงเตร่ๆตอนกลางคืน เป็นขยะสังคมของแท้ เธอพูดถึงพวกเขาเหมือนหนูท่อในห้องใต้ดิน แต่ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นอันตรายจริงๆค่ะ ในเย็นนั้นมีนักเรียนมาติวพิเศษเลขกับป้าฉัน เขานิสัยดีและมีรอยยิ้มอ่อนโยน ไงเอาชาไหม เขาไม่ทันได้พูดอะไรป้าฉันก็มา เธอจับข้อมือฉันแล้วก็ลากไปอีกห้องนึง ลืมกำพืชเหรอ เด็กคนนั้นมาจากครอบครัวที่ดี เขามีแฟนแล้ว แค่ทักทายเอง อ๋อเหรอ เธอมันก็โสโครกเหมือนแม่นั่นแหละ ตอนนั้นความจริงก็เลยปรากฏ แม่ฉันแย่งแฟนของป้ามา พ่อของฉันเอง นั่นคือวันที่สองพี่น้องขาดกัน ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมป้าถึงเกลียดฉันนัก ฉันจับสองแฝดใส่รถเข็นแล้วก็พาไปเดินเล่นเพื่อไตร่ตรอง ฉันก็เลยเห็นพวกเขา พวกแก๊งวัยรุ่นที่ว่า พวกเขาผอม แต่งตัวด้วยแจ็คเก็ตขาดๆ และดูไม่กลัวอะไร พวกเขาอยู่รวมกันเป็นเหมือนฝูงที่หัดอยู่รอดโดยไม่มีผู้ใหญ่ หนุ่มตัวสูงผมสีเข้มโดดเด่นออกมา เขาดูจะเป็นหัวหน้า ฉันรีบเดินไปแล้วก็เลี้ยวหายเข้ามุมไป แม่กลับบ้านมาตอนบ่ายแก่ๆ หางานได้หรือยัง หรือมัวไปฝันกลางวันมาทั้งวันอีกแล้ว ฉันได้งานมาแล้ว เดี๋ยวย้ายออกเร็วๆนี้แหละ ฉันภาวนาในใจอย่างมีหวัง ขอให้แม่บอกความจริงทีเถอะ แต่เช้าวันถัดมาเสียงกรี๊ดของป้าก็ทำลายความเงียบ เธอขโมยเงินฉันไป ใครอะแม่เธอไง ฉันเก็บเงินพักร้อนมาทั้งปี มันโกยทุกอย่างหนีไปแล้ว ไม่ เป็นไปไม่ได้นะ ดูนี่สิ ป้าปาโน้ตที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้ฉัน ฉันไม่เหมาะเป็นแม่คนหรือทำงานเลย ฉันอยากใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ลาก่อน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอคว้ารถเข็นแล้วก็ไล่เราออกไปทางประตู ป้าเกรซขอร้องแล้วค่ะ เราไม่มีที่ไป ฉันจะไปแจ้งตำรวจ ถ้าไม่ไปฉันจะบอกว่าเธอรู้เห็นนะ ฉันรู้ตัวว่าเถียงไปก็เท่านั้น ถ้าฉันโดนจับ พวกเด็กๆจะต้องอยู่ลำพัง ฝนเริ่มตกแล้ว เราหลบฝนตรงป้ายรถเมล์ตรงหน้าบ้านป้าฉัน พวกเด็กๆจะได้ไม่เปียก ผ่านไปสักพัก รถตำรวจก็มาจอดที่บ้านป้า ตำรวจลงมาจากรถ ดูจริงจังคิ้วขมวด เขาเคาะประตูบ้านของป้าเกรซ ฉันเลยรีบไปจากที่นี่ ระหว่างเดินร่อนเร่รอบย่านนั้น ฉันก็มาเจอกับบ้านร้าง หน้าต่างมันแตก สนามหญ้าไม่ได้ตัดแต่ง และชั้นบ้านก็เบี้ยวด้วย ถึงจะไม่5 ดาวแต่ก็พอพักอยู่ชั่วคราวได้แหละ ในบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่มีที่นอนเก่าๆบนพื้น เตาผิงในห้องนั่งเล่น ฉันเจออาหารกระป๋องในตู้นิดหน่อย และยังมีนมผงเด็กเหลืออยู่ในกระเป๋า ก็เลยไม่ได้แย่ขนาดนั้น น้องของฉันผลอยหลับไป ระหว่างมองพวกเขา ฉันก็รู้ว่าฉันต้องเข้มแข็ง ฉันคือโลกทั้งใบของทั้งคู่ และทั้งสองคือแสงสว่างของฉัน ในตอนเช้า ฉันพยายามเปลี่ยนที่นั่นให้เป็นบ้าน ฉันซักชุดในแม่น้ำ กวาดฝุ่นแล้วก็หยักไย่ฉันเจอเทียนด้วยค่ะ แต่เราต้องการเงิน ฉันตัดสินใจทำงานเป็นแม่บ้านในห้างสรรพสินค้า เจ้าของเป็นหญิงใจดีที่ดวงตาเหนื่อยล้า นี่ลูกของหนูเหรอ น้องชายกับน้องสาวค่ะ แม่เราป่วยมากๆ และหนูไม่มีใครให้ฝากนะคะเธอถอนใจอย่างเข้าใจ และแนะนำให้ฉันฝากเด็กๆไว้ในศูนย์เลี้ยงระหว่างทำงาน ฉันถูพื้นและล้างห้องน้ำทั้งหมดก็เพื่อแอชกับโรซี่ พอจบกะแรกของฉัน ฉันก็รับเด็กๆและกลับบ้าน แต่แล้วฉันก็เจอตำรวจข้างประตู เขาคุยกับคนที่ผ่านไปมาและให้ดูรูปแม่ฉัน ตำรวจคงจะตามหาท่านแล้ว ฉันก้มหน้าจะได้ไม่ดูโดดเด่น และเดินผ่านไป เรากลับไปยังบ้านร้างแสนน่าอยู่ของพวกเรา แต่พวกวัยรุ่นที่ฉันเจอกลับไปอยู่ที่นั่น ใจฉันหล่นวูบ มาทำอะไรที่นี่น่ะ นี่มันถิ่นเรานะ เก็ตนะ เราเจอบ้านนี้ก่อน บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมา สัญชาตญาณบอกให้ฉันหนี แต่ใจฉันเตือนว่าฉันไม่มีที่ให้ไป ฉันก็เลยงัดความกล้า มาตกลงกัน ฉันจะทำความสะอาด ทำอาหารแล้วก็ซักผ้า แล้วนายต้องให้เราอยู่ แม่บ้านฟรีเหรอ น่าสนุกดีนี่ ฉันก็เลยเริ่มอยู่กับแก๊งของโทนี่ นั่นก็คือชื่อของหัวหน้าแก๊ง ฉันไม่ได้ขโมยของ ฉันทำงาน อยู่ที่ห้างในตอนเช้า ที่บ้านในตอนเย็น ไม่นานนัก ฉันก็กลายเป็นเหมือนแม่ของพวกเขา และเอาจริงๆนะ มันน่าหงุดหงิดมาก พวกเขาทิ้งของไว้ระเกะระกะ ไม่ยอมล้างจานและไม่อาบน้ำด้วย พอทีนี่มันกองขยะชัดๆ อยู่เหมือนหนูในกองขยะเลย อย่าลืมว่าเธอมาหาเราเองเฟรย่า จะชินกับโลกของเราหรือว่าจะไปซะ ก็ได้ไปแน่ ฉันพาสองแฝดนั้นออกไปอย่างมั่นๆ แต่แล้วฉันก็เห็นตำรวจคนเดิมอีก ฉันขนลุกซู่ขึ้นมา ฉันไปไม่ได้ อย่างน้อยเราก็มีที่พัก ถ้าเราไปอยู่ข้างถนนไม่นานตำรวจก็ต้องเจอเราแน่ พวกเขาจะพาแอชกับโรซี่ไป ฉันกลืนศักดิ์ศรีแล้วก็กลับเข้าบ้านไป กะแล้วว่าต้องกลับมา เธอก็เหมือนพวกเราที่ไม่เชื่อใจผู้ใหญ่อีกแล้ว ก็จริงของเขานั่นแหละ เย็นวันถัดมาโทนี่กลับมาแขนเป็นแผล นั่งสิฉันช่วยเอง ช่างเถอะฉันโอเค ถ้านายเป็นอะไรไปใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม เขายิ้มจางๆแล้วก็ให้ฉันทำแผล เกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันขโมยของแถวนี้และได้แผลมาตอนข้ามรั้ว โทนี่เห็นอยู่ว่านายเป็นหัวหน้าได้เพราะว่าฉลาด ไม่ใช่เพราะว่าแกร่งที่สุด นายอยากขโมยของไปตลอดชีวิตเหรอ ฉันไม่มีทางเลือกมากนัก เขาบอกว่าเขาโตมาในบ้านเด็กกำพร้า ที่บ้านอุปถัมภ์แต่ละบ้านแย่ขึ้นกว่าที่ก่อนหน้า พวกเขาชอบเอาฉันไปคืน ฉันเลยตัดสินใจว่าจะดูแลตัวเอง และพวกคนที่เหมือนกับฉันก็มาจอยด้วย ฉันเข้าใจ แต่มันก็มีทางเลือกอื่น ไปหางานทำดูลองสิสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะ เขามองฉันอยู่นาน เหมือนกำลังชั่งข้อดีข้อเสียอยู่ จากนั้นก็ถอนหายใจ โอเค อาทิตย์เดียวนะ ไม่มีใครเถียงการตัดสินใจของเขา ฉันก็เลยหางานทำความสะอาดให้ที่ห้าง ตอนแรกพวกเขามีความสุข เหมือนเด็กในซูเปอร์ที่ไม่มีกล้องวงจรปิดเลย ที่นี่มีของให้ขโมยเพียบเลย แต่โทนี่ก็รีบปรามพวกเขา อย่าแม้แต่จะคิดนะแกรี่ เราตกลงจะทำงานสุจริตกันแล้ว ต่อไปฉันก็ติดป้ายประกาศตามถนนแล้วเราก็ได้งานเพิ่ม ทุกคนกับฉันทำความสะอาดบ้านคนอื่นๆ ฉันไม่ได้วางแผนไว้ แต่เราก็เป็นทีมทำความสะอาดกันจริงๆ เราทำงานหนักและเก็บเงินได้จำนวนหนึ่ง ทุกคนแปลงโฉมกัน พวกเขาซื้อเสื้อผ้าง่ายๆและเริ่มอาบน้ำทุกวัน เราเรียกช่างไฟมา เมื่อไฟสว่างในบ้านเรา พวกเราก็อึ้งกัน เหมือนได้เห็นเวทมนต์ บ้านเราเริ่มเปลี่ยนไป เราก็เหมือนกัน เรากินมื้อค่ำด้วยกัน เราดูแลกันและปฏิบัติต่อกันเหมือนครอบครัวจริงๆ วันหนึ่งฉันก็ตัดหญ้าและปลูกดอกไม้ ถ้าบ้านเริ่มดูดีมากไปคนจะรู้นะ เด่นไปมันก็ไม่ดีหรอก นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันมีบ้านจริงๆ ฉันอยากให้มันน่าอยู่ โทนี่ถอนใจแต่ก็ไม่ห้าม ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งมีคนมาเคาะประตู ฉันเห็นพวกคุณปรับปรุงบ้านก็เลยอยากมาทักเพื่อนบ้านใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจำเธอได้ หัวหน้าแก๊งนั่นนี่ คุณครับเราไม่รบกวนใครแล้ว พวกเธอเป็นฝูงหนูจรจัด เป็นจุดด่างพร้อยในย่านแสนสวยของเรา ฉันจะทำให้พวกเธออยู่ห่างจากคนปกติเลย เพียงไม่กี่ชั่วโมง ป้าฉันก็ไปรวมพลแม่บ้านหัวร้อนมาที่หน้าบ้านเรา พวกเธอตะโกนว่าเรียกนักสังคมสงเคราะห์แล้ว พรุ่งนี้พวกเธอจะโดนส่งไปที่ที่ควรอยู่ จะทำยังไงดี เรารีบหนีไปก่อนเจ้าหน้าที่จะมาได้นะ หรือปาไข่เน่าใส่บ้านยายพวกนั้น ฉันผิดเองที่พวกเขารู้เรื่องบ้านของเรา แต่ฉันไม่ให้พวกเขาไล่เราหรอก มีแผนยังไง เราจะเล่นละครที่ชื่อครอบครัวแสนธรรมดากัน ฉันแนะนำให้โทนี่กับฉันแสร้งเป็นคู่รักผู้ใหญ่ และทำเหมือนสองแฝดเป็นลูกเรา เพื่อนๆเราไปซ่อน แล้วเราจะให้นักสังคมสงเคราะห์คิดว่าเราเป็นครอบครัวธรรมดา เอาแบบว่า ดีค่ะ เราน่ารักนะ จ่ายภาษีด้วย อาจฟังดูพิลึกแต่คุ้มให้ลองนะ วันถัดมาทั้งแก๊งก็ซ่อนที่ห้องใต้หลังคาฉันสวมแว่นตาและเดรสจืดๆ โทนี่แปะหนวดปลอมเอาไว้ มาดูน่าเชื่อถือสุดๆเลย สองอย่างที่เราไม่คาดคิด คือที่เจ้าหน้าที่มาพร้อมตำรวจคนนั้น และมีกลุ่มแม่บ้านหัวร้อนรอข้างนอกอีก สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่มอนโร เราได้รับร้องเรียนเรื่องแก๊งเด็กเร่ร่อนที่ซ่อนตัวที่นี่จริงไหมครับ พูดเรื่องไร้สาระอะไรกันคะ เราเป็นครอบครัวธรรมดานะคะ ใช่ไหมคะที่รัก ใช่แล้วครับ ดื่มชาไหมครับ พวกผู้ใหญ่ชอบดื่มกันนี่ใช่ไหมครับ โทนี่ วินาทีนั้นหนวดเขาก็เริ่มลอก โชคดีที่ไม่มีใครเห็น เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์มองไปรอบๆ บ้านนี้ดูแลอย่างดีเลยนะครับ พวกเด็กๆอยู่ได้หายห่วงแน่นอน ทุกอย่างถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี จนป้าฉันบุกพรวดเข้ามาในบ้านอย่างใจร้อน ทำไมมันนานนักล่ะ รีบจับไปสิ ดวงตาเธอทิ่มแทงฉันเหมือนมีด เธอเข้าใจทุกอย่างในทันที พวกนี้ก็แค่วัยรุ่นปลอมตัว เฟรย่ากับเด็กนี่เป็นลูกของพี่ฉัน ฉันไล่ไปเอง ฉันรู้สึกเย็นวาบทั้งตัว ใจฉันเต้นแรงอยู่ในอก และฉันก็รู้ตัวว่าฉันจะไม่ทนเงียบแล้ว พอทีเราไม่ใช่หนูหรือว่าอากาศสักหน่อยนะ เราเป็นแค่เด็กที่เลิกเชื่อใจผู้ใหญ่ แต่เราอยากจะใช้ชีวิต เราแคร์กันและกัน และเรามีแผนเราอยู่ด้วยกันได้ มีความเงียบปกคลุมตรงนั้นอยู่หลายนาทีเลย จากนั้นตำรวจก็ค่อยๆหันไปมองป้าฉัน งั้นคุณก็ทราบดีว่าสมาชิกครอบครัวคุณที่เป็นผู้เยาว์ไม่มีที่ไป แต่ก็ยังไล่ไปงั้นเหรอ ถ้าจะมีใครที่ควรโดนจับก็เป็นคุณนี่แหละ ป้าฉันหน้าซีดแล้วก็ทำปากยื่น และเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ก็มองหน้ากันเอง เรารู้แล้วว่าที่นี่ไม่มีผู้ใหญ่ บอกคนอื่นให้ออกมาเถอะจ้ะ เราไม่ทำอะไรหรอก โทนี่ให้คำสั่งแล้วแก๊งเขาก็ลงมา พบกันครึ่งทางนะ บ้านนี้จะกลายเป็นศูนย์เกื้อกูลสำหรับวัยรุ่นที่ไม่มีผู้ปกครอง พวกเธออยู่ได้แต่อยู่ในการดูแลของเรา เราจะหาอาหารและไฟฟ้าและโอกาสในการศึกษาให้ด้วย ทุกคนมองโทนี่กัน เขาเกาหัวแล้วก็พยักหน้า แบบนั้นคงไม่เป็นไรตกลงครับ เมื่อนักสังคมสงเคราะห์แจ้งเหล่าแม่บ้าน พวกเธอก็เริ่มโวยวายเหมือนห่านขี้วีน เด็กๆเหล่านี้อยู่ในการคุ้มครองของรัฐแล้ว ผมแนะนำให้คุณไปทำเรื่องที่มีประโยชน์อย่างเช่น การไม่สอดเรื่องของคนอื่นนะครับ พวกเรายิ้มรู้สึกเป็นผู้ชนะ แต่เซอร์ไพรส์ก็ยังไม่จบ เฟรย่าแม่หนูชื่อว่าอแมนดาจอห์นสันใช่ไหม ใช่ค่ะ ผมตามหาเธอมาปีหนึ่งแล้ว ตอนป้าหนูแจ้งความเรื่องขโมยฉันจำอแมนดาได้ คุณตามหาท่านตั้งแต่ก่อนแม่ขโมยเงินอีกเหรอ ใช่แล้วเราเจอกันที่คอนเสิร์ตและเธอก็หายไปเนี่ยเขามองสองแฝดและสีหน้าจริงจังก็ดูอ่อนโยนขึ้น ผมคิดว่าพวกเธอเป็นลูกผมนะ พวกเขาอยู่กับคุณคงดีกว่า ผมไม่อยากพรากพวกเธอจากพี่สาว ผมขออุปการะพวกเธอได้ไหม ฉันคิดอยู่นานเลย แต่สุดท้ายก็ตกลงลองเชื่อผู้ใหญ่ดูอีกครั้ง พวกเราย้ายเข้าบ้านคุณมอนโร เขาเป็นคนดีและคอยช่วยเหลือ ฉันยังเรียกเขาว่าพ่อไม่ได้ แต่เขาก็เป็นพ่อที่ดีของแอชกับโรซี่ ฉันกลับไปเรียน และต่อมาก็เรียนจบวิทยาลัย หลายปีผ่านไป ฉันตั้งบริษัททำความสะอาดกับโทนี่ ซึ่งภายหลังก็กลายเป็นเครือใหญ่เลยละค่ะ เราทำงานการกุศลและช่วยงานในบ้านสำหรับวัยรุ่นที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรา วันหนึ่งฉันเจอแม่ตัวเอง ชีวิตท่านลำบากมากๆ ท่านไม่ได้พยายามเข้าหา เพียงแค่มองอยู่ห่างๆ ท่านรู้ว่าตัวเองไม่น่าให้อภัย ฉันไม่ใช่เด็กที่ท่านทิ้งขว้างได้แล้ว ฉันเข้มแข็ง ฉันเป็นผู้ชนะแล้ว และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นความสำเร็จของฉัน